พบพบก็ขาประเจ้าเส้นเก่าเส้นเคยนน้องพี่น้องเนาะหน่อยปากเซ่พี่น้องเลยนี่กำลังสิลุ่งน้องคือเก่าโอ้ขอถอดพอให้เลื่อนบริษัทคลิปลุ่นเด่ะเพราะว่าข้าวเวียรข้า้งานได้เบียร์ข้งกระส้วงพวกคนพูดว่าว่าไปเดี๋ยวก็สารในเขาน้าอย่ะงไรเลยอ่ะพี่น้องโอ้ขาประเจ้าเส้นเก่าเส้นเคยมากินตาบะฮุ่งพี่น้องพี่น้องมาเดี๋ยวพี่น้องตามาหุ่ง Young cực gom em yêu hai nắng nỉ. Bia na sip ba. Còn hết đi sip nha. Hang nha. Hem. Oi, mommy. nó. Tất tập. Chấp chấp Tất tập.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  Tất luôn Tất tập. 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 น้องไปนี่น้องเจ้าว้าวก็ได้น้องพคนทีเลยเฮ้ยหืมคอยตามหุงคอยเจ้าอืมเล็นเอกพี่น้องชีกแฮมแม่นแซ่บผักกระเฉดๆเลยเนาะอยู่น้องเด่นเด็เจ้าแป๊บคนนี้มันจะไหนก็ไปพี่น้องเอย บ้านนี้ยังบ้านขาดตัวเดียวนี่วัววัวอะไรอใไ่อะนรนี่เกาะย่างนี้มาๆน้ำน้ำน้ำจิตตมบขจมควัน้้อองเยจมหาสบายดีพ่อแม่พี่น้องได้มาพบกับข้าพเจ้าคนมานนอกพาเพื่อนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยมาอนิมอเตอร์ไซค์มาหนองคือเก่าพี่น้องโอ้หมดมาเลยนี่งามกะล้าพี่น่ะจมุดไม่ได้ใส่หนิหมดแล้วแต่บ้านหมดแล้วปลาโถกับพระเจ้าบุหิตเงินเนาะ เปิดช่องหาเจ้าอยู่ไปใส่ป่ะไปแล้วว่าสั่นไปน้องสั่นอ้าเจ้าโทัวหาข่อยน้ำนักขัวล้างห้าวเบอร์อนตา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 มามามามีน่ะพี่น้องมามากินตามห้องน้อกันพี่น้องแสบอ๋อทำไม่อยังอันนี้ใบยังก็นอ่ะนี่ดอกบัวขี้เบะดอกบัวขี้เบะไม่น่ะใส่ขี้เบะหอยบลาใส่ป่ะนี่ไม่เลยใส่แล้วก็ได้กินกับกันเลยเอ้าวเกีมหอยมาพี่น้องอันนี้ก็กินได้คือกันพี่น้องกินได้คือกันได้ น,นี่โกบัวขี้เบ้ยมาสันโดโดโ้มนมันอกบัวขี่ม้างมันกินลองบงด้พี่น้องได้ใคร่าลืมกดวว้สิไข่เดอ้อกินิองพี่น้องเออโอ้แต่ตาเซฟขนาดเนาะจะตำหบ่เลยแม่แนหนโอ้คักแล้วนี่หักครับสบายดีพี่น้องสบายดีมันเด้มันเดโอ้หักสมกับมุดหน้าไม้เลยแม่ซ่บ คุ้มค่าแล้วเนาะอ่าคุ้มค่าแล้วอืมขอให้ในเจ้าแบบมาเรื่อยมาเรื่อยให้น้องเนาะอืมขักไรขักไรขักหลายขักหลายชินซีแล้วมันขักพี่น้องอย่าทำมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดกดติ๊กใค้นะอย่าลืมอย่าลืมอืมเดี๋ยวี่มีคลิปดีๆต่อไปอีกพี่น้อง สดๆเลยเนี่ยแมงมุมแมงมุมันก็มีพี่น้องแมงมุมเนี่ยเป็นหยุ่มลังคาเห็นแมวกินปลาลังคาแตกต่ำใคาอย่างไรวันนี้ล่ะครับวันนี่ล้มต้นบัวพี่น้องบัวยังเกาะบัวขี่แบ่เออบัวขี่แย่มาสั้นแต่ห่างบัวมีขี่แบ่ท่านนี้นี่จะขี่โคตรหลวบพี่น้องมามาพี่น้องมาปลาแดงตนมึงอุดรเออบัวแมนมึงปากเซ่พี่น้องเอ้ยนิดหน่อยปากเซ่พี่น้อง นี่ก็บบุลล์สวรรค์นี่ก็ส้มสวรรค์พี่น้องบ่ลอยน้องบ่ลอยเฮ้ยมาแล้วมาพ่อกระเด้เจ๋งไอ้นี่ไลายพี่น้องฮักไลายนี่อาหารนะอุ้มอุ้มอุ้มพอกอ่ะพักกับบุลลพี่น้องงานเด็ดน้ำมันนี่แหละแซ่บไยไรพักมันสับเกษตรพี่น้องกินรถเอ้าพักไปนี่ ักเน้มีพักทันทีพี่น้องเไปถูกไปทันใดได้ปะลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อแชร์ไปทางดาก็แชร์รถแชร์ทางหนามแชร์ไปกระแชร์รถแชร์กันฟ้าก็แชร์อ๋อก็เพียงแต่ให้แชร์พี่น้องแชร์ผู้หนึ่งได้ก็ดีใจพี่น้องเลยมาขักผักผักผักเลยผักป่ะว่าศุกร์เลยมาแล้วแม่บอสอ่าขบาวบุ้งได้กำลังจมควันกับบุไรเออบุโล่ติดไฟแดงอยู่พื้นน้ามืออุ้ยก็รถมาหยาบยู่พื้นน้าอยู่ขนาดก็มีไฟแดงเนาะนี่เนาะ ัเผ็ดเลยนะเดือบเบิ่นมากเลยอืม,มน,น่องครับปลาน๋ะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พี่น้องแจะมีคลิปหน,น,น,น้าตอนหน้าพูอก,กันไหมเนาะ